สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวด่วนล่าสุดนะครับจะมาแจ้งให้กับ พี่น้องชาวประกันสังคมให้ได้รับทราบข้อมูลสำคัญกันนะครับ เมื่อทางประกันสังคมได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพร้อมรองรับการให้บริการจ่ายสิทธิประโยชน์นะครับกรณีว่างงานเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ ทำให้ลูกจ้างต้องหยุดงานนะครับว่าจะมีขั้นตอนและ รายละเอียดยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใน รายละเอียดกันนะครับว่า มีกี่ขั้นตอนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และ ใครคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีความคิดเห็นหรือแนะนำติชมช่องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำนักงานประกันสังคมนะครับเปิดมาตรการเยียวยาโควิดลูกจ้างนะครับกระทบปิดหยุดกิจการนะครับช่วงโควิดระบาดระลอกใหม่นะครับ เผยคุณสมบัติเอกสารขั้นตอนนะครับที่จะต้องเตรียมนะครับ นางสาวรัตดานะครับแซ่ลีผู้อำนวยการสำนักงานสิทธิประโยชน์นะครับ ในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่านะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ ในปัจจุบันนะครับมีสถานประกอบกิจการหลายประเภทได้รับผลกระทบ ต้องปิดหรือหยุดประกอบการนะครับส่งผลต่อผู้ประกันตนนะครับต้องหยุดงานชั่วคราวสำนักงานประกันสังคมนะครับมีความพร้อมรองรับ การให้บริการจ่ายสิทธิประโยชน์นะครับกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับแก่ลูกจ้างผู้ประกันตนนะครับ นางสาวรัตดาชี้แจงว่านะครับลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับ 1. ต้องส่งเงินสมทบนะครับครบ 6 เดือนใน 15 เดือนนะครับ ข้อ 2 นะครับผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานเนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวัง การระบาดของโรคโควิดนะครับทำให้ไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นหรือลูกจ้างไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่นะครับเป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายนะครับว่าด้วยโรคติดต่อโควิดนะครับ ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกตินะครับ ข้อ 3 นะครับและผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน90วันนะครับ ผู้ประกันตนนั้นนะครับต้องดำเนินการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนนะครับโดยกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทน หรือสปส 2-01/7 นะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตนเองนะครับ แล้วนำส่งให้นายจ้างรวบรวมแบบเพื่อบันทึกข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส 2-01/7 และหนังสือรับรองการหยุดงานนะครับกรณีราชการสั่งปิดกรณีกักตัวนะครับ นายจ้างที่ใช้ระบบครั้งแรกต้องลงทะเบียนเพื่อใช้ระบบก่อนนะครับ เมื่อนายจ้างบันทึกข้อมูลลูกจ้างเสร็จสิ้นนะครับให้นำส่งแบบและหนังสือรับรองในระบบ e-service นะครับส่งมายังสำนักงานประกันสังคมพื้นที่นะครับที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์นะครับลงทะเบียนนะครับ ภายใน3วันทำการนะครับนับตั้งแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service บนเว็บไซต์ sso.go.th นะครับ รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับกล่าวย้ำว่าขอให้ผู้ประกันตนนะครับมั่นใจว่าสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่จังหวัดสาขานะครับพร้อมให้บริการแก่นายจ้างผู้ประกันตนในการจ่ายสิทธิประโยชน์ตามสิทธิอย่างครบถ้วนนะครับ ก็สรุปคร่าวๆดังนี้นะครับ ต้องส่งเงินสมทบนะครับครบ6เดือนใน15เดือนนะครับ และ ผู้ประกันตนนะครับ ต้องอยู่ในโซนที่เขาสั่งปิดนะครับ อย่างทางราชการเนี่ยเขาสั่งปิดห้างร้านค้าอะไรเงี้ยนะครับ ท่านอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้และนะครับ จะได้เงินนะครับ 50% ของค่าจ้างนะครับ ของค่าจ้างแต่ละคนนะครับแต่ไม่เกิน90วันนะครับ แต่นะครับ ผู้ประกันตนต้องกรอกเอกสารนะครับ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็สมุดบัญชีนะครับสำเนานะครับ กรอกให้เสร็จต้องเอาไปให้นายจ้างนะครับ เพื่อให้นายจ้างลงทะเบียนให้นะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับนายจ้างต้องส่งเอกสารนะครับภายใน3วันนะครับให้กับประกันสังคมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตามงานนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่ทางประกันสังคมนะครับได้ออกมาชี้แจงเรื่อง การเยียวยาลูกจ้างนะครับที่หยุดงานเนื่องจากโควิดระบาดรอบใหม่นะครับพร้อมนะครับจ่ายเงินนะครับกรณีว่างงานแก่ลูกจ้างผู้ประกันตนนะครับ ที่ทางช่องได้นำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวประกันสังคมได้รับทราบกันนะครับ หากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ได้รับทราบทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ